ครับ แจกของครับพี่น้อง สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน OFFICIAL เอาละครับ เอา โอ้ คือเห็นอะ ครับ บุญกฐินวัดโนนครับ ตั้งโรงทานส้มตำ นะครับ อิหยัง
ไปเหยียบให้มดแดงมัน
ไปพูดจ่ายแจกก็ย้ายไป ครับ อันนี้ปลาหลัน เบิ่งพี่น้อง ส้มตำปากแดง ครับ แจกน้ำปลาร้าปากแดงแล้วก็ อันนี้ส้มตำ ครับ อันนี้ปลาหลัน แจกน้ำปลาร้าครับ พี่น้อง โอ้ คนบักหลายเลยครับ ครับ โอ้ มางับมานี่ให้หน้าเนี่ย งับมานี่เขาไว้เนี่ย งับนี่ไม่นี่ไม่ขาเลย บอกถามมาจอยว่านะ โอ้ย โอ้ เอาออก เออ เออ เอามา สวา ครับ พี่น้องกำลังรอคิวหลายครับ เฮ้ย โอ้ คนคือหลาย คนหลาย โอ้ ครับ ครับ ได้บุญหลายครับ ครับ ได้พี่น้องครับ ฝั่งนี้นั่นปลาร้าปากแดงครับ สองแถว สองแถว เลี้ยวเข้ามา เลี้ยวเข้ามาครับ แจกเครื่องดื่มชูกำลังครับ โสมโอที น้ำปลาร้าปากแดงแล้วก็ส้มตำ ครับ เนี่ย พี่น้องหลายครับ ฝั่งพี้กะโรงทานกับข้าว แจกน้ำปลาร้าปากแดง เอาไป ไป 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 นี่แหละครับ กฐินบ้านเฮา โอ้ หลายครับ คนก็หลาย ฝั่งนี้ลูกชิ้นครับ ของเฮียตึง
เรา
โอ้ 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 มาสีซอยแม่ไหม เอามาซอยแม่มันเบิดแล้ว ครับ ทั้งพี่ครับ ดูแล้วครับ ตัวนี้ต้มน้ำปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดง เอาแม่ โอ้ แม่เนี่ยเต็ม ครับผม สวัสดีครับ
มื้อใดเบิ่งทีวีเบิ่ง โอ้ย เนาะ ดามาโพดมาเหลียแท้ อ่อนซ้อนมือจังนึกกันน้ำตา
อ๋อ ครับ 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 ครับ
แม่เบิ่ง ขอบคุณครับ ซุมื้อครับ
โอ้ นอน FC ตัวนี้แม่ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ หมดแล้ว หมดเลย หมดแล้ว หมดเลยครับ ฟังพี่ บ่ได้กินง่ายตัวนี้ หาแก๊ส โอ้ย บ่มาทอดแต่มื้อเช้าเว้ย บ่มาทอดแต่มื้อเช้านี่เว้ย ศรีสะเกษครับ ครับ
แม่เบิ่งซุมื้อบ่ขาด
โอ้ ครับ
จะนอนเบิ่ง
เอา ซอยเคลียร์กันแม่ ซอยเคลียร์กัน ครับ ครับ
ตัวบ่เคลียร์เลย
เอา
อันนี้ใส่ปะนี่
ไปเร็วๆ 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 พูดแล้วครับ เรื่อยๆ โอ้ พี่แต่พี่น้องไทบ้าน พี่น้องไทบ้าน เอาครับ มันๆ มันๆ โอ้ เอาเร็วๆ เร็วๆ มันสิเบิดก่อน เร็วๆ
พี่น้องพี่น้องนะครับ เดินทางมาร่วมอนุโมทนากฐินทาน เอ้า
น้ำปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงส้มตำครับ ฟังนี่ เอาไปไปจ้อยนะ เอาไปละพันนะ
นะครับ ผู้ใหญ่นะครับ ใต้นายกนี่แหละ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอ้ย เกือบเหลือได้เอ็มร้อยแล้วบัดนี้ พันขวดกับบ่ชนะ เบิดแล้ว เหลือได้ตำบักหุ่ง เบิดแล้วครับ เอา สวัสดีครับ นี่ครับ บ่ต้องต่อก็ได้ครับ เขาเลยตำบักหุ่ง
10,000 บาท โอ้ย สาธุแง่นะครับ นะครับ
ครับ
นะครับ ตำบลหนองเหล็ก เท่าไหร่เลย
บ่ทัน
1,000 บาท เอาไหว เอาไหว
เอา โอ้ บ่พอ ใส่ก็บ่พอ
โอ้ ทำนี่วันเด้อ โอ้ สี่วัน
1,000 บาท สาธุ สาธุ
เครื่องดื่มครับ
เอ้ยเนาะ เดี๋ยวอิ่มอกอิ่มใจนะครับ อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มอกอิ่มใจนำนะครับ อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มอกอิ่มใจนำพระเดชพระคุณนะครับ
ฟังพี่ก็เป็นโรงทานของแพงเพชร อีหยังล่ะ อันนี้มายังนี่ น้ำ
ชา ชา น้ำชาค่ะ น้ำชา
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
อันนี้มายัง อ๋อ ผัด
ต้นผัดจ้า ผัดไทย
ผัดไทย ผัดซีอิ๊ว อ๋อ
จ้า
ครับ ครับ มันมาเอาแม่ทากัน ทากัน โอ้ พี่น้องบุญกฐินบ้านเฮาคึกคื้นครับ เหลือตำบักหุ่ง
บาท
ฟังพี่เป็นหยังเนาะบัดนี้
ผู้ในการร่วมกับนะครับ นักเรียนคณะครูนะ จะมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังที่ตั้งใจ
ฟังพี่อีหยังครับพี่น้อง ฟังพี่อีหยัง เบิดแล้ว
หมดแล้วจ้า
กระเพาะปลา โอ้ เบิดแล้ว ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ ฟังพี่ของหวาน สิงคโปร์ ลอดช่อง ฟังพี่ ขนมถ้วยกะเบิด สิงคโปร์กะเบิด โอ้ ขายดี ขายดี
สาธุนะครับ สาธุ
เบิ่งครับ
ผู้ใหญ่บ้านนั้นนับเฉพาะ
ทางพระพิรุณใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้เจดีย์ใหญ่
ท่านอดีตกำนัน ครับ สิริภูธร มาร่วมต่อยอดอีก 600 บาทนะครับ สาธุดังๆ นะครับ สาธุดังๆ ครับ เอา
อันนี้นี่ของ
ตั้งแต่ได้บาทนี่ที่เป็นแสนนี่เนี่ย เงินต่อยอดตั้งแต่
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่
ไป
เหลืออีกหลอดหนึ่งนี่ค่ะ
อ๋อ
จ้า ครับ จะได้เหมือนกันเนาะ
ครับผม
นะ นี่แหละ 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 อยู่นี่ นี่อยู่กับผู้ใหญ่บ้านนี่
แหละครับ
นับเบิ่งเนี่ย
อันนี้ผู้ช่วยครับ อีหยังอ่ะ โอ้ย ยำรวมมิตร
ยำแล้วมีลอดช่องด้วย
ฮะ
มีลอดช่องด้วย
เอา ยำรวมมิตรของผู้ช่วย
นะครับ มาต่อยอดนะครับ มาคือเอารางวัลมาฝาก
ฝั่งคุณก็จะเป็นคุณหมอ
นะครับ เอารางวัลมาฝาก รางวัลที่
พี่ครับ มาให้ พี่น้องเฮาหลาย
มาต่อยอดอีก
มื้อนี้ก็หลายครับคนครับ
ลอตเตอรี่ อันนี้อะไรครับ แนวผู้ขายลอตเตอรี่นะครับ ทางบ้านของกรุงเฮานะครับ นะครับ มาต่อยอดอีก
ส้มตำปลาร้าปากแดง
โอ้ยท่าน เปิดเบิ่งเลยครับเด้อ เผื่อว่าจะ
คุณนาย กินข้าวไป
เผื่อว่าจะถูกรางวัล จะได้รางวัลแล้วก็ไปรับข้อมูลด้วยกัน นะครับ เผื่อว่าจะถูกมาแล้วนะครับ
ฉีกกันนะ
มาร่วมอนุโมทนานะครับ อีก 100 บาทนะครับ
โอ้ หิวข้าว หากินตำบักหุ่งไหม ลูกชิ้นแล้วเด้อ ลูกชิ้นไหม ไก่ไปเดี๋ยวนี้
โอ้ย กำลังดังไฟอยู่
โอ้ย ยังวะ
ว่าได้ไปซื้อถ่านหนึ่ง
ของเสี่ยตึงครับ ใกล้เจ๊นางครับ ผู้ใดล่ะ นายนวล ลูกชิ้นทอด เดี๋ยวพี่น้อง ขออนุญาตเข้า ขออนุญาตเข้าไปในปะรำพิธีอยู่ข้างในครับ กองอำนวยการอยู่ข้างใน พู้นล่ะครับ
ชาวตำบลแพง บ่แม่นว่าตั้งแต่หมู่ที่ 14 บ่ว่าตั้งแต่เป็นหมู่ที่ 9 ก็เป็นหมู่ที่ 13 นะครับ ทั้งตำบลนะครับ ทั้งตำบลแพงนะครับ
โอ้ พี่น้องหลายครับมื้อนี้ สวัสดีครับ
นะครับ ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าเท่าใด ใหม่ๆ เอี่ยมๆ จาก ครับ ใหม่ๆ เอี่ยมๆ จาก
พี่น้องเข้าไปในข้างในนะครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวสิไลฟ์สดแล้วครับ